ดาบพิฆาตกลางหิมะ ซีรีส์ฟอร์มยักษ์ส่งท้ายปี 2021 ใครที่ชอบกำลังภายใน การเมืองสงคราม ห้ามพลาดเรื่องนี้ ความอลังการทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาพ เสียง นักแสดง แล้วแนวซีรีส์ให้อารมณ์คล้ายกับฮาเร็ม เพราะนางเอกเรื่องนี้มีมากถึง 5 คน แต่ว่าสุดท้ายพระเอกก็น่าจะรักผู้หญิงคนเดียว นั่นก็คือสาวใช้ข้างกายของพระเอก มีความ comedy เข้ามาเล็กน้อย เพื่อไม่ให้ดูน่าเบื่อจนเกินไป จางรั่วหยุน รับบทเป็นสวีเฟิงเหนียนบุตรชายของสวีเซียว ผู้สืบทอดตำแหน่งหลี่อ๋อง เดิมไร้วรยุทธ์เสแสร้งเป็นจอมเสเพ แต่เขาเป็นคนที่ฉลาดมากๆ ชอบพาผู้หญิงแปลกหน้ามาอยู่ด้วยหลี่เกิงซี รับบทเป็นเจียงหนี อดีตองค์หญิงแคว้นฉู่ที่ล่มสลายไป ปัจจุบันเป็นสาวใช้ของสวีเฟิงเหนียนฮูวินรับบทเป็นสวีเฉียว ผู้นำทัพอาชาเหล็กที่ไร้พ่ายถล่ม6มณฑลแล้วก็ปกครอง3มณฑลมีบุตรชาย2คน บุตรบุญธรรมอีก6คน เกาเหวยกวง รับบทเป็นเฉินจือเป้า เขาเป็นผู้บัญชาการทหารที่เหล่าทหารอยากให้เขาได้รับสืบทอดตำแหน่งต่อจากสวีเฉียว จางเถียนอ้ายรับบทเป็นหนานกงฝูเย่กระบี่คู่ในตำนานทำหน้าที่อารักขาสวีเฟิงเหนียนและกับการเข้าดูคัมภีร์วรยุทธ์มากมายในศาลาดับคลื่นหลงจือซานรับบทเป็นสวีหลงเชียนบุตรชายคนรองของสวีหลงเซียวผู้มีพลังภายในตั้งแต่กำเนิดและยังเป็นน้องแท้ๆของสวีเฟิงเหนียนเรื่องราวเกิดขึ้นเพราะสวีเซียวเป็นผู้นำทัพอาชาเหล็กถล่ม6แคว้นจาก9แคว้นใหญ่สร้างศัตรูไว้มากมายโดยคนที่รับผลกรรมก็คือสวีเซียวพระเอกนั่นเองเขาชอบท่องเที่ยวไปทั่วท่องยุทธภพอยู่3ปีเพื่อหลีกเลี่ยงการสมรสเขาถูกลอบฆ่าอยู่หลายครั้งเพราะหนี้แค้นของบิดาที่ก่อไว้ระหว่างทางที่เขาจะกลับจวนได้ถูกนานกงเฟยเย่กระบี่คู่ช่วยชีวิตเอาไว้เขาให้นางเป็นผู้อารักขาเพื่อแลกกับการดูคัมภีร์ในศาลาดับคลื่นคัมภีร์ยุทธมากมายต่างสะสมอยู่ในนั้นตั้งแต่นั้นมานางจึงเป็นผู้อารักขาของสวีเฟยเหนียงเมื่อกลับถึงเมืองหลิงโจวสวีเฟยเหนียงก็ยังถูกลอบฆ่าไม่หยุดยังรวมไปถึงเจียงหนีนางเอกของเรานางระบำหอคณิกาที่เป็นคู่แค้นของแคว้นฉู่จะมาเอาชีวิตของพระเอกพระเอกจึงตามหาคนร้ายที่ลอบฆ่าเขาโดยเสแสร้งโบยสูหลู่ซานบุตรบุญธรรมของสวีเซียวคนที่พาเขาไปหอคณิกาต่อมาเฉินจือเปาบุตรบุญธรรมอีกคนหนึ่งของสวีเซียวเสาหลักแห่งกองทัพก็ได้นำหัวคนร้ายที่ลอบฆ่าสวีเซียวมาได้สำเร็จเรื่องราวหลังต่อจากนี้ก็ต้องให้ทุกคนไปติดตามต่อกันเอาเองโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นซีรีส์เกี่ยวกับกำลังภายในซะส่วนใหญ่ผมเนี่ยได้ดูช่วงแรกไปแล้วบอกเลยว่าหยุดไม่ได้อยากดูต่อมากๆเลยพระเอกของเราเนี่ยเป็นสายกวนมากๆเสแสร้งเป็นคนที่อ่อนแอเสเพแต่ตามจริงแล้วเป็นคนที่ฉลาดมากๆรอบคอบและมีเบื้องหลังลึกซึ้งอีกมากมายเป็นพระเอกที่ปกปิดความเก่งของตัวเองเอาไว้ส่วนภาพผมรู้สึกเหมือนดูภาพยนตร์ยังไงอย่างนั้นไม่เหมือนดูซีรีส์เลยเรียกได้ว่าอลังการสุดๆส่วนนักแสดงหญิงผมรู้สึกว่าผมยังไม่คุ้นตาเท่าไหร่ผมยังไม่เคยเห็นผลงานของนางเอกเลยหรืออาจจะเคยเห็นแล้วผมอาจจะจำนางเอกไม่ได้เพราะมันหลายคนเกินไปแต่ส่วนพระเอกผมเคยเห็นผลงานมาแล้วแล้วยังอยู่ในซีรีส์เรื่องโปรดของผมที่ผมรอให้มันมีภาค2เร็วๆส่วนเคมีคู่พระนางช่วงแรกๆผมรู้สึกเหมือนว่า พระเอกเนี่ยจะกวนโอ๊ยนางเอกอยู่ตลอด พระเอกเนี่ยจะเป็นคนที่นิสัยกระล่อนกระล่อน แต่ส่วนนางเอกเนี่ยจะเป็นคนนิสัยเงียบขรึม แต่เอาไปเอามาพระเอกของเราเนี่ยก็พาผู้หญิงทุกคนเนี่ยมาอยู่ด้วย รวมไปรวมมาช่วงแรกก็เกิน 3 คนเข้าไปแล้ว ไม่รู้จบเรื่องพระเอกจะพามาอีกกี่คน ใครที่ชอบสายกำลังภายในวรยุทธ์ไม่ควรพลาดเรื่องนี้ บ้าพลังเย้ยยุทธจักรนางเอกสวย ก่อนจากกันไป คุณก็ช่วยบอกเราหน่อยครับว่าคุณชอบซีรีส์เรื่องนี้หรือเปล่า แล้วดูแล้วคุณรู้สึกยังไง ถ้าคุณชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ ไม่ให้พลาดคอนเทนต์จากเรา แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ